สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้เป็นวันที่โรงเรียนขานุวิทยาจัดกิจกรรมสวนสนามของ กองลูกเสือเนตรนารีโรงเรียนขานุวิทยาเนื่องในวันคล้ายวันสถาปนาลูกเสือ วันที่หนึ่งกรกฎาคมครับวันนี้วันที่สิบหก
ตอนนี้ทุกอย่างพร้อมแล้วนะครับพร้อมแล้ว
แม้ว่า การเวลามันจะล่วงเลยมาก็เนื่องจากว่ากิจกรรมโรงเรียนเราเยอะจริงๆนะฮะก็เลย
ลูกเสือ ตรง กลับไปอยู่ในท่าตรง
เรียนทางท่านผู้อำนวยการ ว่าสอบถามว่าจะทำกันวันไหนดีท่านผู้อำนวยการก็บอกว่าวันนี้น่าจะเหมาะว่าง
หมู่แต่ละหมู่ที่
ท่านเองก็ว่างท่านก็อยากจะร่วมพิธีตรงนี้ด้วย
ที่มีสมาชิกไม่เท่ากันนะครับพยายามเกลี่ยเท่ากัน
ครับ ก็เดี๋ยวสักครู่
พยายามเกลี่ยเท่ากัน
คุณผู้ชมครับก็จะเป็นขบวนสวนสนามของกองลูกเสือโรงเรียนขานุวิทยาก็ติดตามชมกันครับ
วันทยาวุฒิ เพลง ความเคารพถวายวันทยาเปิดกลวยนะครับที่ ลูกเสือ ตรง ตรงหน้าระวัง วันทยาวุฒิ เพลงสรรเสริญ เรียบเอ้า ตามแล้วเป็นท่านรองวินัยด้านหน้าตรงนี้เลยครับ
กับผมนายวินัยมณีพาย รองผู้อำนวยการลูกเสือโรงเรียน พร้อมด้วยคณะ ผู้บังคับบัญชาลูกเสือ เนตรนารีและผู้มีเกียรติ ที่พร้อมกันอยู่ณที่นี้ ขอกราบขอบพระคุณท่าน ที่กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานพิธีทบทวนคำปฏิญาณและสวนสนามของลูกเสือ เนื่องในวันคล้ายวันสถาปนาคณะลูกเสือแห่งชาติ ที่เวียนมาบรรจบครบรอบ อีกวาระหนึ่ง สำหรับในปีที่ผ่านมา กองลูกเสือโรงเรียนได้ดำเนินการจัดกิจกรรม ที่เป็นประโยชน์ต่อเยาวชน ให้เป็นผล อย่างเป็นรูปธรรม เพื่อให้เยาวชนไทย ได้ตระหนักถึง พระมหากรุณาธิคุณแห่งพระประมุขของคณะลูกเสือแห่งชาติ ที่มีต่อคณะลูกเสือไทย นอกจากการพัฒนาฟื้นฟูกิจการลูกเสือแล้ว กิจกรรมที่จัดทุกกิจกรรม ยังสร้างความสมานฉันท์ และความเป็นปึกแผ่นมั่นคง ในหมู่คณะ นำพี่น้องลูกเสือกล่าวทบทวนคำปฏิญาณ ต่อจากนั้นขอกราบเรียนเชิญท่านได้กล่าวให้โอวาทในลำดับต่อไปครับผม
ลูกเสือตรง เตรียมกล่าวคำปฏิญาณแสดงรหัส ผู้บังคับบัญชาที่อยู่ด้านข้างบน ข้าสัญญาว่า ข้อหนึ่ง ข้าจะจงรักภักดีต่อชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ ข้อสอง ข้าจะช่วยเหลือผู้อื่นทุกเมื่อ ข้อสาม ข้าจะปฏิบัติตามกฎของลูกเสือ กลับอยู่ท่าตรงเหมือนเดิม
อบรมผู้บังคับบัญชานะคะขั้นผู้ช่วยผู้ให้การฝึกอบรมนะคะผู้กำกับวิชาลูกเสือรุ่นที่หกร้อยแปดสิบเจ็ดนะคะ ท่านแรก แอล ที ซี เราขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ เอ ที ซี นะคะ ค่ะท่าน เอ ที ซี แล้วนะคะ ท่านต่อไปค่ะ อาจารย์ชดาพรนะคะหนองหลวงค่ะ เอ ที ซี นะคะ ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ เชิญอาจารย์ชัยวุฒินะคะทำหน้าที่ต่อค่ะ
ผู้บังคับบัญชาลูกเสือ ลูกเสือ เนตรนารีทุกท่าน ดิฉันรู้สึกดีใจและเป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่ง ที่มีโอกาสมาพบปะกับพี่น้องผู้บังคับบัญชาลูกเสือ และสมาชิกลูกเสือแห่งโลกอันยิ่งใหญ่ในวันนี้อีกวาระหนึ่ง จากคำกล่าวรายงานได้ทราบว่ากิจการของลูกเสือของโรงเรียนขานุวิทยา ได้ดำเนินการอย่างก้าวหน้านับเป็นความสำเร็จของคณะลูกเสือ ขอแสดงความยินดีกับกองลูกเสือของโรงเรียนที่ได้รับรางวัล ขอชื่นชมกับผู้กำกับลูกเสือทุกท่าน ที่ได้ฝึกอบรมลูกเสือจนประสบความสำเร็จ กิจการลูกเสือนี้มีคุณค่า และเป็นประโยชน์อย่างยิ่งในการพัฒนาเยาวชนให้เจริญเติบโต พร้อมด้วยคุณสมบัติ ความเฉลียวฉลาด ความอดทน สามารถพึ่งตนเอง และบำเพ็ญตนให้เป็นประโยชน์ต่อส่วนรวมได้อย่างมีประสิทธิภาพ ลูกเสือทุกคนควรภูมิใจที่มีโอกาสได้มาร่วมในกิจกรรมอันคุณทรงคุณค่านี้ จึงควรตั้งใจรับการฝึกฝนอบรม ทั้งทักษะและวิธีวิชาการของลูกเสือ โดยเต็มกำลังความสามารถ ปฏิบัติ ขอขอบคุณผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทุกท่านที่ได้เสียสละ เพื่อให้กิจการลูกเสือของโรงเรียนดำเนินไปด้วยดี และประสบผลสำเร็จตามวัตถุประสงค์และอุดมการณ์ของลูกเสือ สวัสดีค่ะ
ลูกเสือตรง ลูกเสือแล้วโดยการเดินสวนสนามหลังจากที่ทบทวนคำปฏิญาณแล้ว เดินให้พร้อมเพรียงกันนะครับพร้อมเพรียงกันเดี๋ยวเราฟังแต่เดี่ยวแต่เดี่ยวแรกจะเป็นการปรับนะครับปรับแถวถ้าเป็นวิธีจริงเนี่ยจะมีเพลงวงระยะ ซอยเท้าครับซอยเท้าได้เลยครับ พอสั่งเดินปั๊บวงดุริยางค์ก็เดินตัดมาเลยนะครับตัดมาเลยเดี๋ยวจะไปบังขบวน นำกองแรกนะครับโดยลูกเสือชั้นม สาม เป็นเนตรนารีชั้นม สาม และลูกเสือชั้นม สอง เนตรนารีชั้นม สอง ปิดท้ายด้วยลูกเสือชั้นม หนึ่ง แล้วเนตรนารีชั้นม หนึ่ง เกือบ หนึ่งพัน คนวันนี้ครับ หนึ่งพัน คนเหมือนกับกลุ่มลูกเสือหลายโรงเรียนมาอยู่ด้วยกันเลยครับ หน้า เดิน ส่วนลูกเสือให้เดินตรงไปก่อนนะครับอย่าไปเลี้ยวเหมือนกับวงดุริยางค์นะครับ ถ้าพร้อมแล้ว ผู้บังคับบัญชาลูกเสือชั้นม สาม สั่งเดินหน้าเลยครับเลี้ยวขวานะครับเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวซ้ายครับเลี้ยวซ้ายเดินตรงไปก่อน เนตรนารีชั้นม สาม นำทีมมาโดยอาจารย์อนันต์ขันแข็งนะครับเป็นผู้กำกับและทีมของผู้กำกับ อ่าท่าธงเขาจะมีท่าเคารพเหมือนกันตั้งธงระวัง นะครับอาจารย์อนันต์สั่งแล้วขวาทำแล้วนะครับ ธงก็เดินไปเรื่อยครับเดินไปเรื่อย อ่าสมาชิกในหมู่ก็เดินแลขวาขอเสียงปรบมือให้กับลูกเสือกองแรก นะครับ ด้วยความเข้มแข็งนะครับ และขวาทำแล้ว ต่อไปเป็นเนตรนารีชั้นม สาม นะครับนำทีมมาโดยอาจารย์ชยานีคงโลดเป็นแม่เสือของเราครับขอเสียงปรบมือในการเปรียบเทียบว่าลูกเสือหรือเนตรนารีใครเดินกว่าใครเดินได้เท้าพร้อมเพรียงกว่ากัน สองนะครับนำทีมมาโดยอาจารย์จิรโชตินะครับจิรโชติหมวกเขียวเนี่ยก็คือผู้บังคับบัญชาลูกเสือแต่ไหลไหลเขียวนี่คือผู้บังคับบัญชาลูกเสือวิสามัญนะครับเออ ระวังนะครับ และขวาทำ ความจริงจริงแล้วการเดินสวนสนามผู้บังคับบัญชาจะต้องมีไม้ถือนะครับไม้ถือ ถ้าเคารพถ้าไม่มีก็ใช้วัทยาหัตถ์ นี่คือลูกเสือชั้นม สอง อีกกอง ในหมู่ที่อยู่ด้านชิดกับปรมิธีจะไม่แลขวานะครับจะคงรักษาระดับไว้ สมาชิกที่อยู่ในในแถวก็ต้องแลขวาคะแนนที่ถ้าไปประกวดระดับจังหวัดและระดับประเทศจริงๆก็ต้องเขาจะตัดคะแนนกับจำนวนคนที่ไม่แลขวา นะครับนี่คือหนึ่งกองของลูกเสือชั้นม สอง ครับอาจารย์กมลทิพย์ประเทศครับ มีคณะทีมผู้บังคับบัญชาตามหลังมาน่ารักครับน่ารัก มีผู้บังคับบัญชาหลายท่าน หมวกเขียวกับหมวกน้ำตาลหมวกหมวกสีเลือดหมูต่างกันนะครับผู้บังคับบัญชาหมวกเขียวนี่จะเป็นลูกเสือ ถ้าหมวกเขียวบ่าเขียวจะเป็นลูกเสือวิสามัญผู้บังคับบัญชาวิสามัญ ปิดท้ายด้วยลูกเสือชั้นม หนึ่ง นะครับลูกเสือชั้นม หนึ่ง เห็นว่ายังไม่มีไหลยังไม่มีนะครับยังไม่ได้เข้าพิธีเข้าประจำกองลูกเสือสามัญรุ่นใหญ่ยังไม่ประดับอินทนูในชั้นม หนึ่ง ลูกเสือชั้นม หนึ่งอีกกองนึงครับ อ่าขอเสียงปรบมือให้กับลูกเสือชั้นม หนึ่ง ไม้งามเนี่ยถ้าเราถือจริงๆเนี่ยมันจะหนึ่งร้อยองศานะครับหนึ่งร้อยองศา ไม่ใช่เก้าสิบองศาจะวัดตามข้อมือซ้ายเรานะมือซ้ายแขนซ้ายเรา สุดท้ายปิดท้ายด้วยขบวนของลูกเนตรนารีชั้นม หนึ่งครับม หนึ่งครับ และขวาทำ อ่าและขวาทำอาจารย์ยาพรเข้านานะครับและทีมของผู้บังคับบัญชาลูกเสือชั้นม หนึ่ง มือซ้ายพยายามนิ่งไว้ครับนิ่งไว้นิ่งไว้ เอาข้อศอกชิดลำตัวไว้ แล้วผู้บังคับบัญชากองสุดท้าย นะครับอาจารย์บุภาทุ่มพวนครับและคณะผู้บังคับบัญชาอีกสองท่านครับปิดท้ายด้วยเสือชั้นม หนึ่ง อากาศจะสีกรมท่านะครับสีกรมท่าสีเขียวๆเข้มๆ เหมือนกับลูกเสืออากาศนะครับเหล่าอากาศแล้วอีกสีนึงก็คือลูกเสือเหล่าสมุทร นะครับเหล่าสมุทรจะอยู่บริเวณ นะครับที่มีทะเลโรงเรียนอยู่ใกล้ทะเล ส่วนเราจะเป็นเหล่าเสนาครับเหล่าเสนาคือลูกเสือบกนั่นเอง ถ้านักเรียนได้ดูถ่ายทอดสดในวันที่หนึ่งกรกฎาคมจะเห็นว่าลูกเสือแต่ละนะครับจังหวัดก็จะมี นะส่งตัวแทนไปหนึ่ง หนึ่งกองแต่ละจังหวัดเข้าไปสวนสนามกลางที่สนามศุภชลาศัย มีเสือที่ ได้รับการฝึกซ้อมไปในการเดินสวนสนาม สิ่งที่จะเป็นวิธีการของลูกเสือนะครับสิ่งที่สามารถระบุได้ว่าเป็นวิธีการของลูกเสือก็คือลูกเสือจะมีความยึดมั่นในกฎและคำปฏิญาณนั่นเป็นข้อที่สำคัญมาก แล้วก็วิธีการเรียนรู้แล้วก็เน้นการปฏิบัติคือไม่อยู่ในห้องเรียนเน้น outdoor ข้างนอกนะครับอันนี้คือสิ่งที่เป็นวิธีการลูกเสือ อย่างที่บอกไปแล้วก็คือแรงบันดาลใจครั้งแรกในการ ในการกำเนิดลูกเสือคือการสงครามเราแต่กองลูกเสือนั้นไปช่วยในการสงครามนะครับที่เมืองมาฟวิคิงจึงทำให้ เป็นต้นกำเนิดของลูกเสือเป็นแรงบันดาลใจให้เกิดลูกเสือขึ้นทั่วโลกนะครับประเทศไทยก็เป็นประเทศที่นำเสือ นะครับ ลูกเสือชาวบ้านอีกนะในประเทศไทยยังมีลูกเสือลูกเสือชาวบ้านอีกนะซึ่งเราก็ไม่นับเป็นสมาชิกของลูกเสือโลกเฉพาะลูกเสือประเทศไทยอย่างเดียว นะครับนี่ก็เข้าที่เรียบร้อยแล้ว
ค่ะ สำหรับใน การ เดินสวนสนามในปีนี้นะคะลูกเสือ ทั้งลูกเสือและเนตรนารีนะคะที่ ได้ฝึกให้กับนักเรียนนะจนได้มาถึงวันนี้ จริงๆแล้ววันนี้เนี่ยจะต้องทำเมื่อวันที่หนึ่งที่ผ่านมา แต่เรามีกิจกรรมกันมากมาย ในหมู่คณะ นะคะซึ่ง บัดนี้ ทุกท่านนะคะที่ได้เข้ามานะคะทั้ง ผู้บริหาร แล้วก็คณะ ผู้กำกับ ยุวกาชาด งดงามความพร้อมนะคะนะคะก็ คนสองคนนะคะก็อยากจะดูว่าจะมีครูเป็นลมบ้างไหม แต่ปรากฏว่าไม่มีนะคะแสดงว่าครูของเราเนี่ยแข็งแรงผู้กำกับของเราแข็งแรงมากนะคะเพราะฉะนั้นก็ขอชื่นชมนะจริงๆแล้วปีนี้เนี่ย ตัวฉันเองตั้งใจจะให้ พี่ม สี่เนี่ยมานั่งที่สแตน นะคะแล้วก็ชื่นชมพี่น้องลูกเสือและเนตรนารีเดินสวนสนาม นะคะอยากให้เขาเห็นความงามมาสืบต่อแล้วก็ ผู้กับทุกคนนะคะที่เข้มแข็งมากอยากให้มีวินัยเข้มแข็งอดทนฝึก เขาให้ผมสั้นเราก็สั้นเขาให้เรายาวเราก็ยาวเขาให้เราแต่งแบบนี้ทำแบบนี้เราก็ทำนะคะนั่นคือวินัยของตัวเองเขาให้มาโรงเรียนสองโมงเราก็สองการมาสายของประเทศเยอรมันแค่ห้านาทีเขาก็ละอาย ใจของตัวเองแล้วนะคะเขาจะทำผิดแล้วเขาละอายใจอยากให้สิ่งเหล่านี้เล็กๆน้อยๆเหล่านี้เข้ามาอยู่ในหัวใจของของลูกเสือวันนี้ ผู้บังคับบัญชาทั้งหลายที่ที่เริ่มงานนี้ขึ้นมานะคะ ได้ ได้แสดงให้เห็นความพร้อมในระดับหนึ่งแล้วก็หวังว่าความมีวินัยในการฝึกเด็กให้มีวินัย นะคะไม่ใช่ฝึกแค่วันนี้วันเดียวหรือปีเดียวหรือสามปีหรือหกปีนะคะเขาฝึกกันตั้งแต่เล็กๆนะคะแล้วพอโตขึ้นจะมี จะมีความอดทนมีวินัยในตัวเองนะคะจะไม่ฝืนจะไม่ต้องฝืนนะคะวันนี้ครูขอเออฉันขอฝาก สิ่งเหล่านี้แล้วก็ขอขอบคุณทุกฝ่ายที่เข้ามามีส่วนร่วมอาจารย์ท่านรองชานันท์จันทร์สุนทรที่มาและทีมงานอาคารสถานที่ที่มาเอื้อเฟื้อสถานที่ทำอย่างเรียบร้อยขอบคุณหมวดพลานามัย พลักษานะคะที่มาอยู่ตรงนี้ทำให้สะอาดนะคะบริเวณสะอาดนะ ด้านหน้าด้านหลังอาจจะมีขยะเล็กน้อยก็ได้ฝากกับหัวหน้ากลุ่มสาระไปแล้วนะคะก็หวังว่ามาอีกเนี่ยพวกเราก็คงจะเก็บจัดการให้เรียบร้อยลูกเสือก็คงจะมีสักกองหนึ่งที่ไปช่วยบำเพ็ญประโยชน์นะคะแล้วก็ขอบคุณทางฝ่ายลูกเสือชุมนุมลูกเสือนะคะขอบคุณมากค่ะ
ลูกเสือ ตรง ตรงหน้าระวัง วัทยาวุฒิ เรียบเอา ตามระเบียบพัก ขอกราบขอบพระคุณท่านผู้อำนวยการลูกเสือโรงเรียนเป็นอย่างสูงครับที่วันนี้ที่มาเป็นให้โอวาทที่ดีให้กับคณะผู้บังคับบัญชาลูกเสือและก็ลูกเสือนะครับเสร็จพิธีเรียบร้อยนะครับ กองต้อง เราใช้เวลาได้คุ้มค่ามากนะครับคุ้มค่ามากแล้วก็ขอบคุณลูกเสือทุกกองนะครับผู้บังคับบัญชาทุก ทุกกองเช่นกันนะครับขอเสียงยังไม่กินข้าวเช้ามา แดดก็ไม่ร้อนนะครับวันนี้มีคนเป็นลมน้อยปกตินี่เป็นใบไม้ร่วงครับ